สวัสดีครับ พบกับ Kak HlangKhauxn อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว ไฟแคมปิ้ง ครับเป็นไฟแคมปิ้งเป็นไฟ COB นะครับ ตัวนี้ มีเสาครบชุดเลยครับ ซื้อมาไม่ต้องทำอะไรเลย เสียบกับแบตหรือว่าที่จุดบุหรี่ได้เลยนะครับ มาพร้อมถุงใส่ ให้เรียบร้อยนะครับ เสายาวประมาณ 5 เมตรตามสเปคซึ่งผมก็ไม่ได้วัดหรอก แต่ก็น่าจะได้อยู่แล้ว เพราะท่อนหนึ่งประมาณ 1 เมตร มันมีอยู่ 5 ท่อน ครับ ซึ่งไฟตัวนี้ สว่างไหมโอเคเลยครับ แต่ไฟมันจะ drop ไปนิดนึง ผมคิดว่าเนื่องจาก แบตลูกเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันเป็นแบตลูกเก่าและเป็นแบตที่มันเสื่อมครับ ที่มันไม่สามารถเอาไปสตาร์ทรถติดแล้ว แต่มันสามารถมีไฟที่สามารถใช้กับพวกไฟ LED เนี่ยได้ทั้งคืนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองดูครับตัวนี้มันมาโอเคครับ มาพร้อมรีโมทนะครับ มาพร้อมรีโมท มีรีโมท ทำงานให้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟที่ 25% อันนี้คือ 25% นะครับ อันนี้ 25% แล้วก็จะมี 50% แล้วก็ 100% นะครับความสว่างที่ 100% ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว มาลองดูการยืดไฟกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เสียงอาจจะเบานะครับ ก็เลยผมเลยต้องมาพูดหลังกล้องก่อน เพราะไฟมันก็ย้อนแสงด้วยผมปิดไฟในบ้านผมหมดเลยทุกดวงครับ ก็เปิดอันนี้อันเดียวเดี๋ยวผมลองมาเปิดลองมายืดเสาดูครับว่าที่ 5 เมตรเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ความสว่างมันยังโอเคอยู่ไหมครับ อันนี้ยืดไปละ5ท่อน 5ท่อนนะครับ ก็ความสว่างก็ อย่างนี้เลย ถามว่าสว่างไหมโอเคนะครับผมว่าโอเคเลย โอเคใช้ได้แต่แบตผมอาจจะอ่อนไปนิดนึงมันก็เลยทำให้ความสว่างนั้น มัน drop ลงไปนะครับ กับราคาค่าตัวที่ตกอยู่ที่ 1,400 ครับ รวมส่ง นะฮะ เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนที่ว่าความสูงนะครับ5 เมตร ขนาดไหน นี่ครับถือว่าโอเคนะครับ ความสูงขนาดนี้ แล้วความสว่างยังระดับนี้อยู่ผมก็ถือว่า ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้มีรีโมทมาให้ ครับ รีโมทมาให้นี่มันมีเขาเรียกว่ามี step หลาย step มากนะครับมี step กระพริบก็มี นะฮะมี step กระพริบก็มีแล้วก็มี ปรับได้ครับปรับความสว่างได้ปรับจังหวะได้ แต่ผมว่าคงไม่มีใครเอาไปกระพริบหรอกครับ นะฮะโอเคนะครับสำหรับใครที่ สายแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้ผมว่าโอเคเลยครับมันเขาเรียกว่ามันมี4ดวงนะครับ เป็นไฟ4ดวงCOB 4ดวงดวงละ แผงเป็น4แผงนะ4ดวงครับ4แผงเป็นไฟ COB 4แผงแผงละประมาณ200วัตต์ ครับสเปคเขาบอก800วัตต์ แต่เป็น COB นะครับไม่ใช่ LED ได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะมันให้ความกระจายในรัศมีเนี่ย <coughs> ผมว่า20 เมตร นี่ยังสว่างอยู่เลยเห็นแบบโอเคอะครับแคมปิ้งดวงเดียวนี่อยู่เลยครับ ดวงเดียวอยู่ สนใจลองเข้าไปดูครับหรือไม่ก็ ทักมาในคอมเมนต์ผมได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับร้านนี้ผมซื้อบ่อย เกี่ยวกับอุปกรณ์ออฟโรดอุปกรณ์แคมปิ้งนี่ ราคาไม่แรงครับราคาไม่แรง โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบ ก็ กดไลค์ให้หน่อยครับคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ในช่อง Kak HlangKhauxn นะครับ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสเราจะไปลองกันชายทะเลกันอีกนะครับกับ สไตล์หัวหินออนแอร์นะฮะ โอเคครับงั้นคลิปนี้ ผมขอจบ เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ